สวัสดีจากคามาคุระคุณอยู่กับผมและนี่คือ Khon Deiyw Theiyw ครับ
次は鎌倉です。
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่สถานีคามาคุระนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปไหว้พระใหญ่ไดบุสึหรือที่เรียกกันว่า The Great Buddha พระพุทธรูปไดบุสึมีความสูง สิบสามจุดสามห้า เมตร น้ำหนัก เก้าสิบห้า ตัน แล้วก็ใหญ่เป็นอันดับสอง รองจาก หลวงพ่อโต แห่งวัดโทไดจิ เมืองนารานะครับ แต่ก่อนอื่นที่จะพาไปเนี่ย ผมจะพาทุกคนไปดูดอกไฮเดรนเยียสวยๆกันก่อนที่วัดฮาเซเดระ Temple นะครับ จริงๆตอนนี้ เป็นช่วงกลางเดือนมิถุนาแล้วก็ดอกไฮเดรนเยียกำลังบานสวยเลยนะครับ แล้วก็ที่วัดเนี่ย มันจะมีจุดที่ดูไฮเดรนเยียสวยๆอยู่ แล้วก็คนญี่ปุ่นส่วนใหญ่นิยมจะมาดูดอกไฮเดรนเยียกันที่นี่ด้วยครับ เราต้องไปเปลี่ยนรถไฟสายเอนโดเด่นตรงนี้นะครับ เราไปทางนี้กัน ครับ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนรถไฟกันตรงนี้ ใช้สุกะ โอ้รถไฟมาพอดีเลย เรารีบวิ่งนิดนึงพอดี คนเยอะมาก
次は長谷、長谷でございます。お出口は左側です。
โอเคครับ เดี๋ยวเราเดินไปทางนี้กัน ครับ ก็ออกมาจากสถานีฮัตเซแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ด้านหลัง แล้วก็เดี๋ยวจะเดินจากตรงนี้ไปวัดฮัตเซเดระ Temple ประมาณ สี่ร้อย เมตร ประมาณ หก นาทีครับ ให้ดูคนเยอะเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ ตอนนี้ไม่รู้ว่าคิวที่เท่าไหร่ละอ๋อเห็นจากตรงนี้ประมาณ สองร้อย กว่า สองร้อยแปดสิบเก้า คิว โอเค เดี๋ยวเรารีบไป โอเค ตอนนี้เรา ซื้อตั๋ว สี่ร้อย เยนนะครับ เข้ามาแล้ว แล้วก็ เดี๋ยวเราต้องไปซื้อตั๋วข้างบนอีกหนึ่งรอบเพื่อเข้าไปดูโซนดอกไฮเดรนเยียกันนะครับ อย่างเงี้ยเป็นทางเข้า
เธอเปรียบดังเสมือนดวงใจ ตามติดตรึงแนบชิดข้างกายหวังว่าเธอจะไม่ไปไหน รักจะ
เราต้องรีบมานิดนึงเพราะว่าคิวเยอะมาก ไม่รู้ว่าได้คิวเท่าไหร่ อันนี้เป็นทางเข้า
ฉันสัญญาจะไม่ไปไหน ขอเพียงเธอเข้ามา นั่งในดวงใจ
ครับ โอเค ตอนนี้ขึ้นมาได้ถึงตรงตัววัดแล้วนะครับ เดี๋ยวขากลับค่อยมาถ่ายเนาะ แต่ตอนนี้ต้องรีบไปซื้อบัตรคิว เนี่ยคือแถว ครับ ตอนนี้ถ้าดูจากจอตอนนี้อยู่ที่คิว สองร้อยเก้าสิบ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องซื้อตั๋วตรงนี้ กัน บัตรที่เราได้คือ สามศูนย์หนึ่ง อันนี้ก็เป็นพวกคนที่รอเข้าคิวก่อนเรา โอเค โอเค พามาดูบรรยากาศก่อนเข้านะ อันนี้ สวยมาก อันนี้เรายังเข้าไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นทางเข้า นี่ให้ดูบรรยากาศก่อน ก่อนเดี๋ยวเรารออีกประมาณชั่วโมงครึ่งนะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในกัน เดี๋ยวถ่ายให้ดูครับ ว่าจะสวยแค่ไหน ติดตามชมนะครับ ครับ โอเค ตอนนี้ถึงคิวเรียกของเราแล้ว สามศูนย์หนึ่ง แล้ว เมื่อกี้ดูจากจอนะนี่ สามศูนย์หนึ่ง โอเค ดูนี่ก่อนสกิน สามศูนย์หนึ่ง แล้ว โอเค ป่ะ นี่ทางเข้า ได้เข้าสักที เย้ ทางเข้าอยู่ทางนี้ はい。お願いします。ありがとうございます。ก็เมื่อกี้อธิบายนิดนึงนะครับ ตรงบัตร เอ่อ ที่เราซื้อคิวอะนะ บัตรคิวเมื่อกี้ บน อ่า ด้านล่างขวามือนะครับ มีบาร์โค้ดสามารถสแกนคิว เช็คคิวได้ว่าตอนนี้อยู่ที่คิวเท่าไหร่แล้วนะครับ นี่ สวยไหม
เธอเปรียบดังเสมือนดวงใจ ตามติดตรึงแนบชิดข้างกายหวังว่าเธอจะไม่ไปไหน รักจำนนถึงเธอคนดีผู้เป็นที่รักในใจ ไม่มีเธอคงคิดตรอมใจ ฉันสัญญาจะไม่ไปไหน ขอเพียงเธอเข้ามา นั่งในดวงใจ ดวงใจฉันมีแค่หนึ่ง และรักยังสุดซึ้งเต็มดวงใจ หากแม้นใครทำเธอหวั่นไหวขอเธอจงไม่เปลี่ยนไป ก็เพราะเธอเป็นเจ้าของดวงใจดวงนี้
มัน เนินขึ้นไปนะครับ เราต้องเดินขึ้นจาก ใช้บันไดขึ้นตัวนี้ ก็สองข้างทางก็จะเป็น ดอกไฮเดรนเยียนะครับ หลากสีและ หลากสายพันธุ์ด้วย สวยมาก ครับ เดินมายังไม่ถึงยอดเขาเลย แล้วก็ให้ดูบรรยากาศตรงนี้สวยมาก ยืนบนยอดเขาดูวิว แล้วก็ดอกไม้ ดอกไฮเดรนเยียรายล้อมแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยครับ สวยมาก ว้าว ครับ ตอนนี้ก็เดินมาถึงน่าจะเป็นยอดสุด ของตรงที่ดูดอกไฮเดรนเยียแล้วครับ มุมนี้น่าจะมองเห็นได้เยอะ แต่แพนให้ดูครับ ลงสุด ไปข้างล่างตรงนี้เลยนะ กับก็เดินได้วนลงมาแล้ว ก็เดี๋ยวทางนี้เป็นทางลง
ว่าเธอจะไม่ไปไหน รักจำนนถึงเธอคนดีผู้เป็นที่รักในใจไม่มีเธอคงคิดตรอมใจฉันสัญญาจะไม่ไปไหน ขอเพียงเธอเข้ามา นั่งในดวงใจ
ครับ ก็เดินมาใกล้จะ ถึงทางออกแล้ว ตรงนี้ก็สวยไม่แพ้กัน แต่ข้างล่างตรงนี้น่าจะสวยเพราะว่ามองขึ้นมา จะเห็น วิวดอกไฮเดรนเยียทั้งหมดนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองไปดูว่าข้างล่างจะเป็นยังไงเนาะ ก็ คนที่ อยากมาก็แนะนำให้มานะครับ ช่วงเดือนกลางเดือนมิถุนาแล้วก็ไปปลาย ไปปลายเดือนมิถุนาแล้วก็ จนถึงประมาณเดือนกรกฎานะครับ ครับ ตอนนี้ก็เดินลงมาตรงที่เมื่อเช้าที่เรามายืนอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ ถ่ายตรงนี้ไป ตรงนี้สวยมาก ครับ ตอนนี้ก็เดินมาถึงช่วงสุดท้ายละ ตรงนี้น่าจะเป็นไฮไลท์ที่สวย ที่สุดแล้วล่ะ ให้ดู ตรงนี้ ก็ข้างหน้าเป็นทางออกละ ก็ใช้เวลาไปเยอะเหมือนกัน <laughs> กับตรงดูดอกไฮเดรนเยียนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่วัดไดบุสึกันเนาะ จากนี้เดินไปประมาณแป๊บเดียวครับ ครับ ตอนนี้เดินออกมาจากวัดฮาเซเดระ Temple แล้วนะครับ เดี๋ยวกำลังจะเดินไปวัดพระใหญ่ ไดบุสึกันนะครับ อยู่ข้างหน้านี้ครับ ครับ โอเค ตอนนี้เดินมาถึงทางเข้าวัดแล้วนะครับ ตรงหน้านี้ อุ๊ย อากาศร้อนใช้ได้เลย ไป ลุยกัน
ขอเธอจงไม่เปลี่ยนไป ก็เพราะเธอเป็นเจ้าของดวงใจดวงนี้ เธอเปรียบดังเสมือนดวงใจตามติดตรึงแนบชิดข้างกายหวังว่าเธอจะไม่
ไปเดี๋ยวเราไปจ่าย ค่าเข้าก่อนนิดนึง
จำนนถึงเธอคนเดียวผู้เป็นที่รักในใจ
นี่ โอเคได้ ตั๋วมาแล้วนะครับไปเดี๋ยวเราเข้ากัน เข้าด้านนี้ ทางเนาะ はい、ありがとうございますก็มาถึงคามากุระไม่มานมัสการหลวงพ่อไดบุสึก็เหมือนมาไม่ถึงอะเนาะ ก็เลยมาไหว้พระขอพร ท่านนิดนึง โอเคตรงนี้
จะไม่ไปไหน รักจำนนถึงเธอคนเดียวผู้เป็นที่รักในใจไม่มีเธอคงคิดตรงใจฉันสัญญาจะไม่ไปไหน ขอเพียงเธอเข้ามา มีฉันและจะไม่ผิดหวังจะไม่มองจะไม่มองใครซ้อนทับใจใจดวงนี้จะไม่หยุดพักจะปรนนิบัติภักดี เธอทุกวันมีฉันและจะไม่ผิดหวังจะไม่มองจะไม่มองใครซ้อนทับใจใจ
ครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะเดินกลับไปที่สถานีฮาเซะนะครับ แล้วก็จะนั่งรถไฟไปที่คามากุระ แล้วก็ นั่งจากคามากุระยาวกลับไปที่อิชิกาวะเลยนะครับ ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วครับ ก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ แล้วก็ผิดพลาดอะไรก็เหมือนเดิมก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกัน แล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีจากคามากุระครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกัน
นั่งในดวงใจ เธอเปรียบดังเสมือนดวงใจ ตามติดตรึงแนบชิดข้างกายหวังว่าเธอจะไม่ไปไหน รักจำนนถึงเธอคนดีผู้เป็นที่รักในใจ ไม่มีเธอคงคิดตรอมใจ ฉันสัญญาจะไม่ไปไหน ขอเพียงเธอเข้ามา นั่งในดวงใจ